กินข้าวค่ะ
เจ็บขนาดนี้ยังว่าเจ็บอีกาเหรอ
เผา แล้วอันนี้แกง แกงให้น้องสาว แล้วอันนี้ น้ำพริกปลาแดกตอนมีแต่ตอนพริกตอน
มีมะนาวมีพริก
อืมพริกตอน
มันกินฟักบางๆ
ป้าทำค่ะ มีผัดกะเพราแล้วก็แกงเผ็ดถั่วพู กินกับสะเดาเมล็ดกระถิน อร่อยไปตามเรื่องค่ะ
ผมสลาว่าไอ้ผมสลากินกับอันพัด ผัดกะเพรา
แกงเผ็ดค่ะแกงเผ็ดถั่วพู แล้วก็น้ำพริกปลาร้าต่อน เมล็ดกระถินกับสะเดานิดหน่อยนั่นคือผัดกะเพรา ฝีมือป้า
สะเดาสดเล็กน้อย สะเดา
แดงขนาด
ชั่วมันหน่อยค่ะ เนี่ย มาอีกแม่
จะมานึ่งข้าวใหม่กันไปนะคะ ทางพระมหาจรัญจารุวโนรักษาการ
มันสิเลย กินถั่วพูแกงค่ะผมก็ ถั่วพูเลย
มีคุณรักการนึ่งข้าวใหม่กันไปนะคะ ทางพระมหาจรัญจารุวโนรักษาการ ไม่ดีออกไปด้วยค่ะ
มีมะนาวมี
ตำบลกำนันวังหลวงนะจ๊ะ ภายในงาน
ใส่ถั่วพู
นี่ค่ะไอ้น้ำขึ้นมาแบบนี้มาถวายทางวัดและก็กรรมการเนี่ย คือเขาเนี่ยจะนำน้ำพระพุทธมนต์ที่รวบรวมมาจากวัดศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศก็คือน้ำมนต์มาเป็นน้ำในการนึ่งข้าวเหนียว
สองสิงชิงต่างนั่งกันนะคะเนี่ย ปลาคาร์ฟกับไอ้เจ้าปลาซีดาน ปลาใหญ่เหลืออยู่แค่สองตัวค่ะ ปลาซ็อกเกอร์หรือว่าปลาดูดปลาดูด ม่องเท่งไปแล้ว เหลืออยู่สองตัวนี่ สองสิงชิงต่างนั่ง ซีดานนี่ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ ส่วน ปลาคาร์ฟน่าจะสิบห้าสิบหกปีประมาณนี้ ปลาหางนกยูง เลี้ยงไว้ดูเล่นๆค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ